วันนี้พี่ไปซื้อกับข้าวให้หน่อยสิ เดี๋ยวพี่ต้นเลี้ยงน้องให้
แล้วก็ห้ามห้ามให้หนูให้
เดี๋ยวพี่ต้นไปซื้อให้ไหมเดี๋ยวต้นเดี๋ยวพี่ต้นไปซื้อให้
ปั ง
พี่เดี๋ยวพี่ต้นไปซื้อให้ไหมงั้นพี่เลี้ยงน้องอยู่ที่บ้าน
ซื้อให้หน่อย
โอเคโอเค
หนูจะเอา
งั้น
หนูอยาก พี่เอาสีพี่เอาสีไปใส่
แม่ค้าคะวันนี้มีอะไรให้รับเชิญกินบ้างคะโอ้มีเยอะขนาดนี้ก็ขอกินนะคะ ขอผักนี่ค่ะบรอกโคลี
ได้ไหม
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดข้าวโพด
หนูจะเอาค่ะหนูเป็นแม่ค้า
ขอนั้นด้วย ขออันนี้ด้วยนะคะพีช นี่คือมะเขือเทศใส่ลงไป เออตัวตัวตัวไม่ต้องใส่สิ นี่ค่ะขอขอนี้ค่ะ
เหมาหมดเลยไหม
มาเออ เหมาหมดเลยค่ะ
สีไม่ต้องนะ
เอานี้ด้วยนะคะ
แค่น้ำสีไม่ต้อง
แก้วมังกร อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้วยค่ะ แล้วอันนี้ด้วยค่ะ แล้วอันนี้ด้วย ขอหมดเลยนะคะ ขอหมดเลย แต่ไม่จ่ายตังค์นะคะ
โอ้ย เออนี่ไง
เดี๋ยวมาสิคะ
จ้า <laughs>